วันนี้ผมและทีมงานจะมาเนรมิตที่โล่งๆให้กลายเป็นห้องนอนสุดหรูไว้สำหรับพักผ่อนซึ่งผมได้ทำการซื้ออุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาอลังการแค่ไหนไปดูกันเลยได้ไง ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับผมทุกคนคือตรงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในบ้านครับที่แบบเป็นที่โล่งๆซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเอาตรงเนี่ยไว้สำหรับเด็กฝึกงานที่แบบมาแล้วก็แบบให้น้องๆนั่งแต่ตอนเนี่ยไอแนนไอวินเนี่ยเขาอัปเกรดแล้วครับเป็นพนักงานเราก็เลยแบบให้เขานั่งที่โซฟาแทนก็คือ up level พอดีว่าตอนนี้ก็ผมทุกคนผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับคือบ้านหลังเนี่ยมีอยู่สามห้องนอนซึ่งไอ้สามห้องนอนเนี่ยหนึ่งห้องอาจจะเป็นของผมแล้วก็อีกหนึ่งห้องอาจจะเป็นของน้องเต้ยส่วนอีกห้องนึงเนี่ยคือมันไม่มีใครอยู่เราผมได้ทำการซื้อพวกแบบเครื่องออกกำลังกายเนี่ยไปวางไว้แล้วแต่พอดีว่าหลังๆมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมอะเขาแบบมาเยี่ยมบ่อยมานอนที่นี่บ่อยมันเลยทำให้ผมไม่มีที่นอน
เอา
ก็คือห้องนั้นอะต้องให้พ่อแม่นอนไงเราจะแบบไปบอกพ่อครับแม่ครับนอนโซฟามันก็เป็นลูกทรพีอะเพราะแบบนี้แหละครับผมทุกคนวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจครับที่จะมาเนรมิตที่เปล่าๆตรงนี้ให้เป็นห้องนอนสุดหรูของผมเองครับผมทุกคนและก็พิเศษสุดสำหรับน้องๆทีมงานทุกคนถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนแบบทำงานพี่ผมจะทำงานครับผมขยันมากแล้วไม่อยากกลับบ้านหรือกลับไม่ไหว
เออ ยังไงนะ
น้องๆก็ยังสามารถมานอนตรงนี้ได้เลยครับผมทุกคน
นอนเลยนอนเลยนอนเลย
โอเคแต่นี่ขออย่างหนึ่งนะ
อะไรอะ
ไม่ให้แบบพอมาปุ๊บแล้วก็นอนนะทำงานกันนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างห้องนอนกันดีกว่ามาครับเด็กๆช่วยของหน่อยเอาอันแรกไปเลย ตั้งเลยครับตั้งตั้งตรงเลยครับอันนี้คือไฮไลท์กันเลยเอาไฮไลท์กันเลยน้องแนนน้องแนนคัตเตอร์หน่อยครับเอามาหน่อยครับอ่ะเริ่มจากอันนี้กันเลยนี่คือของที่แพงที่สุดที่เราจะเอาไว้สำหรับแบบแต่งเป็นห้องนอน
ตู้เย็นเหรอ
ไม่ใช่ให้ทายมันคืออะไร
เครื่องปรับอากาศเปล่า
ไม่ใช่ตู้เย็น
โคมไฟอะ
ไม่ใช่โคมไฟดูชื่อชื่อก็บอกอยู่
อะไรวะ
Sleep Happy มันคือที่นอน
บ้า
บ้า ใช่เหรอแล้วมันจะไปนอนพอได้ยังไง
แนนฟังก่อนคือตอนเนี้ยโลกเราไปไกลแล้วรู้จักป่ะที่นอนสุญญากาศเอาไม่ต้องพูดเยอะดูเอง
อ่ะ ใช่เหรอ
เออนี่เพิ่งเปิดเลยแกะเลยเออนวัตกรรมใหม่มึงมาอยู่ไหนมานี่
ไม่จริง
ที่นอนจริง
จริงเหรอ
ดูดิ
โอ้โห
ที่นอนจริงที่นอนจริง
เฮ้ยเป็นที่นอนเลยอะ
นี่อันนี้คือที่นอนคือที่เราแต่งมันเนี่ยเรามี reference นะคือเราไม่ได้แบบอยู่ดีซื้อของมูโซนะผมบอกก่อนนี่นี่เดี๋ยวขึ้น
อ่า อ่าฮะ
ref ไปดูเลยแต่งแบบนี้ประมาณนี้นี่อันนี้คือ ref เราคือพี่เนี่ยจะพยายามทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่ทำได้
อ่าฮะนี่พี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ห้าฟุตราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาทประมาณเออไม่แพงจะบอกเลยดีคือเนี่ยข้างบนพี่ใช้อยู่มานอนแล้วไม่ปวดหลังมันเป็นที่นอนยางพารา
โอ้
โอเค
แม่ เฮ้ยมันเริ่มพองแล้วว่ะ
มันใหญ่ขึ้นแล้วนะ เห็นปะมันขยายเอง นี่เป็นอย่างนี้
เฮ้ยมันเริ่มใหญ่แล้ว
เฮ้ยเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ดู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 
มันใหญ่ได้ไงอ่ะ
อ่านี่เอ็นได้แล้วเรียบร้อย อุ้ยนุ่มเลย
เฮ้ย
นุ่มเลย
เอาไม่มีหมอนเหรอพี่เป็ด
มีมีซื้อไปแล้วหยิบมาหยิบมาหยิบมาของเขาเลย
อ๋อนี่เหรอ
เอออ๋อซื้อมาแล้วได้ครบเลย
ใช่และที่นอนที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้ครับนี่คือที่นอนเฟี้ยวที่สุดณเวลานี้มันคือที่นอน Sleep Happy ครับผมทุกคนมันคือที่นอนแบบอัดสุญญากาศแบบที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ครับผมทุกคนติดตั้งง่ายขนย้ายก็สะดวกทุกคนก็เห็นกันใช่ไหมล่ะครับว่ามันสะดวกแค่ไหนและเท่านั้นไม่พอครับเจ้าที่นอน Happy Sleep เนี่ยมันนอนสบายมากๆครับผมทุกคนเพราะทำมาจากยางพาราธรรมชาติช่วยลดอาการปวดหลังเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่แบบเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมครับผมทุกคนแถมยังมี pocket spring ครับเพื่อที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนเวลาที่แบบคนนอนข้างๆเขาดิ้นครับผมทุกคนเนี่ยทุกคนดูนุ่มจริงเด้งจริง
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยได้จริง
เด้งจริง
ฝั่งนี้มันไม่สะเทือนเลยนะ
I can't stand to fly.
ข้างๆไม่จะข้างไม่จะข้างไม่สะเทือนเลย
โอ้ my god ดิ้นขนาดไหนก็ไม่สะเทือนนะอุ้ยทำไมมันดีขนาดนี้อ่ะ
ดูดู ดูตรงนี้เห็นไหม
เตียงโคตรดีอ่ะ
เนี่ย
และที่สำคัญที่สุดครับทาง Sleep Happy เนี่ยเขายังมีประกันโครงสร้างครับนานถึงสิบปีแถมยังส่งฟรีทั่วประเทศด้วยครับผมทุกคนอยู่เหนืออยู่กลางอีสานตะวันออกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ส่งฟรีครับทุกคนหรือแม้กระทั่งหากคุณอยู่หมู่เกาะเกาะนู้นเกาะกระโดดเกาะแมวเขาก็ยังไปส่งครับผมทุกคน
โอ้โ
ใช่เหรอ
ส่งฟรีเออ
ห ที่สุดอ่ะ
ใช่ครับส่งง่ายเพราะเป็นแบบสุญญากาศไงและที่เฟี้ยวสุดเลยครับที่ผมชอบและที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับนั่นก็คือเขาผ่อน
มันเล็ก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนครับผมทุกคน อันเนี้ยผมชอบและสำหรับใครนะครับที่อยู่กรุงเทพที่มีปัญหาเหมือนผมที่แบบจะซื้อที่นอนใหม่แล้วไม่รู้ว่าที่นอนเก่าเนี่ยจะเอาไว้ไหนดีคือทาง Sleep Happy เขามีบริการขนย้ายที่นอนเก่าครับเพื่อไปบริจาคให้ก็คือได้บุญอ่ะเออ
ดีอ่ะ
ใจบุญและถ้าใครนะครับไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับที่นอนแบบไหนคือจริงๆอ่ะผมอ่ะนอนที่นอนมาเยอะมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องปวดหลังค่อนข้างเยอะครับซึ่งใช้เวลานานกว่าจะหาที่นอนที่เหมาะกับตัวเองเจออะไรเงี้ยถ้าใครมีปัญหาแบบผมอะไรเงี้ยก็สามารถไปติดต่อไปสอบถามไปปรึกษากับทาง Sleep Happy เนี่ยเขาเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแบบให้คำปรึกษาคอยให้บริการตลอดครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขาปรุงอะไรกันมาที่ซื้อสีขาวเนี่ยเพราะแบบผมเหมาะกับสีขาวครับแบบเป็นแบบผู้ชายบริสุทธิ์ผ่องอะไรเงี้ย
เอา
อ่านี่ก็เป็นที่นอนนะครับ
อุ้ยเหมือนที่นอนโรงแรมเลยอ่ะ
โอเคที่นอนเสร็จแล้วหนึ่ง
โอ้พี่เป็ดรองเท้าหรือยัง
อ่ะเด็กๆเอาของเข้ามาหน่อยจัดเต็มเลย
โอ้โห ลุงลุงลุงหลบก่อนก็
ทำไปเลยทำไปเลย
มันต้องยกเตียงลุง ลุงลุง บอกให้ลุกไม่ลุก
อันนี้คือทำอะไรครับ
ปูพื้นค่ะเฮ้ยวินมาเอาลุงออกไปกันดิ
โอ้ อีกไม่กี่ปีมึงก็ป้าแล้วไอ้แน่
โอ้ยแรงว่ะ
มึงเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยยี่สิบสองเอง
ยี่สิบสองตอนกูยี่สิบสองโอ้คิดแหละโอ้ยอีกนานแป๊บเดียวตดไม่หายเหม็นปุ๊บอีเลยเอ้ยป้าตีนกาขึ้นแล้วเดี๋ยวเชื่อพี่ดิ
แต่ตอนนี้ลุงลุงออกไปก่อน
โอเค
ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก เหมือนตอนสมัครมาสมัครมาเป็นครีเอทีฟ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังทำการต่อตู้อยู่นะทุกคนไว้สำหรับแบบวางของแบบจุกจิกจุกจิกน่ารักของแบบตกแต่งอะไรเงี้ย เจ๊เสร็จยังเจ๊
เสร็จแล้ว
อันไหนอ่ะเสร็จแล้วโอเค
มา
โอ้
เป็นไง ลูกช่างทำไมมันเบี้ยวๆวะ
ทุกคนก็เดี๋ยวขอต่อก่อนแล้วกันแล้วก็ต่อเสร็จเนี่ยก็เหลือแค่จัดแล้วเพราะว่าของที่ต่อมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ เออเอามาลองว่าเตียงดูดวิญญาณโอ้ทำงานเหนื่อยๆแล้วแต่แต่โอ๊ยปวดหลังว่ะนอนพัก
เสร็จแล้วพี่ ผมว่าผมว่า
สบายจริงป่ะ
ผมได้เลยอ่ะ
แต่ลองดิไอ้คนละที่เอ๊ะไม่ใช่ข้างบน
ผมว่าเตียงไม่มีปัญหา
ข้างบนลองลองดิพักผ่อนได้ป่ะ พวกไม่ดีแหละไม่ทำงานแน่เลย
เตียงดูด
ไอ้อาร์ต เอาไว้แบบรอไม่ไหวก็มานอนพัก อ่าครับผมทุกคนตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการจัดตกตรงตกแต่งทุกอย่างเนี่ยก็จากเท่าที่เทียบในเลฟเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อ่า อ่าคือคือแบบก็เป๊ะแหละอ่ะ happy อ่าครับก็คือแบบจัดมาก็โอเคอ่ะคือตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ไงมันเลยดูสว่างแต่คือจริงๆอ่ะเมื่อกี้เราปิดไฟแล้วคือสวยมากบอกเลยนี่คือหลับสบายล่าสุดเอเวอาร์ตมาลองนอนลุกทุบแป้งต้องไปล้างหน้าล้างตาคือหลับสบายเอ้ยทุกคนมันมันดีจริงเว้ยทุกคนคือแบบเดี๋ยวให้น้องแนนเขาแนะนำเลยดีกว่าว่าของแต่ละอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันเอาไว้ใช้ทำอะไรคือที่ซื้อมานี่คือเราไม่ได้แบบซื้อมาแค่แต่งเดียวนะ
happy ใช่
มันใช้งานได้จริงครับทุกคนอ่ะแนะนำหน่อยครับน้องแนนมีอะไรบ้าง
ใช่ มาค่ะมาที่โซนแรกใช่ไหมตรงนี้เราจะแบบไว้ทำงานเออเวลาแบบไม่อยากนั่งบนเตียงเราก็แบบมีที่นั่งให้มีโต๊ะให้ไว้มุมทำงานใช่มุมเด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานอ่ะ เพราะบ้านเราแบบที่ล้นแล้วครับ
ใช่โอเคต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นชั้นอเนกประสงค์
สำหรับ
สำหรับวางของใช้ส่วนตัวตรงนี้ก็จะมีแบบผ้าเช็ดตัวเผื่อเราแบบมีคอนเทนต์เปียกๆอ่ามาใช่มีรองเท้าด้วย
ซื้อมาให้ทุกคนใส่ด้วยต่อไปเนี่ยแล้วก็ผ้าขนหนูซื้อมาให้แล้วเปียกแล้วก็เอาไปใส่เดี๋ยวซักให้เดี๋ยวให้แม่บ้านซักให้เออ
อ่า และตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบไม้หอมกลิ่นวานิลา
หอมมากอันนี้หอมมากครับทุกคน
หอมมากเวลาพี่เป็ดตดก็เอาหอม
มึงก็ตดเองนะตรงนี้มึงตดเลย
นี่ก็เป็นจุกจิกค่ะนาฬิกาทรายแล้วก็แบบเป็นพวก
ตกแต่งแล้วเนี่ย
นาฬิกาปลุกใช่ของตกแต่ง
แล้วก็มีนี่อันนี้ก็ซื้อมาให้นะครับทุกคนพี่ซื้อแปรงฟันให้นะครับ
โอ้แปรงสีฟันเลยนะ
ซื้อมาให้ทุกคนแล้วก็มีแก้วให้ทุกคนใครกินน้ำก็เดี๋ยวพี่จะติดป้ายชื่อของทุกคนไว้เวลากินน้ำเนี่ยจะได้แบบรู้ว่าเป็นแก้วใคร
ผมนอนนี่เลยได้ไหมเนี่ย
ได้นอนได้เลยอ่าแล้วก็จะเป็นต้นไม้อันนี้ก็คือตกแต่งเลยครับ
ตกแต่งตกแต่งค่ะ
แบบหลักไม่กี่บาทนี่ก็ซื้อมาตกแต่ง
คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะไม่ได้จะเอามาวางเราอ่ะวางทุกคอนเทนต์เลยแต่พอมันขาดไปอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่ช่องอนันต์เป็ด
มันขาดไม่ได้
มันขาดไม่ได้
มึงคือคนที่บอกว่าไม่ต้องเอามาวางมึงบอกคือตอนแรกอ่ะผมเอามาวางมันบอกว่าไม่เอาเยอะแล้วเบื่อจังเลย
ใช่ให้มันอยู่ข้างบนดีละ
แหมพอไม่มีกล้องแหมสัตว์อ่ะกลับไปโซนนู้นครับ
ตอนนี้ค่ะต่อไปเออเป็นไม้ประดับไว้สำหรับตกแต่งอันนี้เราก็แบบซื้อมาใหม่เออใดๆให้มันดูแบบมีความเลื้อยแล้วก็แม็กที่เรากล่องสุ่มได้คือตอนแรกอะเราจะเอาทีวีมาวางแต่เรารู้สึกว่าแค่แม็กก็พอแล้วไว้แบบดูนงดูหนังอะไรก็ก็เปิดได้ด้วยไง
ได้ ให้อ่าเผื่อมีคนทำงานก็คือตอนนี้กำลังหากราฟิกอยู่ของก็มีแต่ไม่มีคนใครที่กราฟิกเก่งๆเจ๋งๆไอ้เว็บโปรโมทผลเลยกราฟิกต้องทำไงบ้างนะทำอาหารเป็นปะ
ใช่
ของทำอาหารเป็นน่ารักน่ารักน่ารัก
เออผู้ชายก็ได้มาเอาเริ่มรอกราฟิก
ขอ motion โหดโหดได้ cut ได้ทำปกได้ทำ thumbnail ได้อะไรนะหล่อๆน่ารัก
ตลอดแล้วนะไม่ต้อง เอา
motion ต้องโหดใช้ After Effects เป็น
เขาจะใช้ Photoshop ได้หรอวะเขาจะมาลบสิวใน ไอ จี กูได้ปะ
พื้นฐานเด็กกราฟิกต้องรู้
โอ้หนูก็ลบได้
อ่ะก็ตามนั้นนะครับถ้าใครสนใจอยากมาทำงานด้วยก็ลองส่งอีเมลมาแล้วกันในอีเมลตามนี้นะครับตามนี้เลย anan แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ก็ส่งรีซูเม่มาได้นะครับผมทุกคนของมีครบแล้วกำลังซื้อโปรแกรมให้เลยเนี่ย
ตรงนี้ก็มีพระจงพระจันทร์อะไรอย่างงี้เพื่อความแบบลื่นรมใช่เวลามองอะไรมันก็ได้ดูแบบเออคิดงานออกอะไรอย่างงี้ก็มีแบบเก้าอี้กับโต๊ะที่เราซื้อมา
อ่า อ่า จริงๆตัวนี้ดีมากนะ feel แบบกราฟคาเฟ่เลยอ่ะมีที่รองแก้วให้เขาแบบเวลาจะแบบลงจิบเบียร์ก็ลองแก้วเลยนะเดี๋ยวไม้มันผุโอเค
ตัวนี้ดี ตรงนี้เลยได้บนเตียงเราก็แบบซื้อหมอนมาเพิ่มเพื่อความแบบเออเผื่อนอน เผื่อนอนหลายคนเผื่อพี่เป็ดแบบต้องการหมอนข้างไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบซื้อมาเพิ่มค่ะแล้วตรงนี้ก็จะมีโคมไฟ
ก็คือไว้เปิดตอนกลางคืนแหละเพื่อแบบปิดไฟหมดแล้วแล้วก็อยากเล่นนอนเล่นโทรศัพท์และก็สุดท้ายนี่คือไฮไลท์ของวันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ผมอยากภูมิใจนำเสนอมากเพราะผมเป็นคนจัดเองนี่ครับนี่คือเตียงซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วแต่ว่าอันนี้เราก็คือเอาหมอนมาคืออย่างที่บอกแหละว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ตั้งใจว่าตอนแรกอ่ะก็ทำไว้เป็นเพื่อแบบเป็นเตียงนอนของผมเอง
ไว้เปิดตอนคืน
อืม
ไว้แบบสำหรับนอนเวลาพ่อแม่มานอนห้องผมอะไรเงี้ยผมจะนอนตรงนี้แต่พอแบบทำไปทำมาเนี่ยก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันคงจะดีนะถ้าแบบน้องๆสามารถแบบมานั่งชิลได้อ่ะไม่ได้กะให้แบบเหนื่อยแล้วมานอนอย่างเดียวคือบางทีอาจจะแบบทำงานเหนื่อยแล้วก็อยากเล่นโทรศัพท์ปวดหลังก็แบบมานอนเอามาพิงอะไรเงี้ยแบบเล่นโทรศัพท์ได้
อ่า อ่าฮะ มา
อืม
ชิลๆอะไรเงี้ยอะครับแล้วก็มีหมอนข้างมาให้เผื่อแบบนอนกงนอนกอดแล้วก็มีนี่มาเป็นตกแต่ง
คือบางทีแบบว่าเราเอามาวางตรงข้างล่างได้ปัดฟงปัดฝุ่นเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับถ้าไม่วางตรงนี้ก็วางไว้เป็นพรมก็ได้ก็แบบเข้ากันเข้าธีมอยู่อ่ะแล้วก็ตรงขอบเตียงนี่ครับทุกคนจริงๆผมไม่อยากติดหรอกมันเน้นสวยอะแต่แบบเด็กๆมันเห็นขยอแบบอ่ะที่ไหนก็ทำแล้วทำให้สวยไปเลยอ่าน้องเลยเอาไฟมาแบบจัดตรงจัดแต่งเนี่ยครับเฮ้ยแต่มันสวยนะมันถือเราจะไว้เป็นมุมถ่ายรายการวะ
ใช่ ใช่
รายการอะไรมีแต่เตียง
<laughs> นั่งคุยไงนั่งคุยบ้านเพื่อนอ่ะทุกคนมาลอง
ใช่
test ใช้งานหน่อยเบฟรับผิดชอบแม็กบุ๊กเลย
ได้ครับได้ครับผมไม่รู้สุดระดับรู้เอง
<laughs> พร้อมนอนเลยเหรออ่ะลองลองชงลอง
พร้อมที่จะ
test
นอนไม่ได้นะสบายเกินอ่ะ
กี้มันนอนไปแล้ว
จริงเหรอ
มือเออเมื่อกี้
หลับเลย
เมื่อกี้มันนอนแล้วแล้วมันก็แบบไปล้างหน้าล้างตาเลยคือไอ้เบฟ
อะไร
มันไม่ขึ้นอย่างนี้เหรอ
ที่นอนมันพังโอ้แม็กไอแม็กกู
อ๋อ วิสวยนะสวยนะสวยสวย
ได้
ขอน้ำหน่อยครับเด็กเสิร์ฟ
อ่าไม่เจอพอ
เห็นไหมตรงเนี้ยมันมีไว้สำหรับแบบวางของได้ใช่ค่ะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ไม่นานไม่นาน
โอ้ตีน้ำมาเจ๊ดูดิ
โอ้
โอ
ยทำไมไม่ใส่รองเท้า
้รองเท้าก็มีทำไมไม่ใส่
ไอเบฟด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อีขอโทษ
โอเคน้องนวลก็สำหรับคลิปเปลี่ยนที่ที่โล่งให้เป็นห้องนอนเนี่ยก็เท่านี้พอนะครับพอแต่งออกมาเนี่ยเหมือนแบบที่เราคิดไว้อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็แบบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคครับทุกคนชอบชอบสวยและสำหรับวันนี้ผมก็คงจะนอนที่นี่แหละครับเพราะว่าคือมันสวยจริงทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ลองปิดไฟแล้วแบบลองแล้วคือแบบบรรยากาศเหมือน feel แบบห้องมินิมอลแบบ feel ญี่ปุ่นอ่ะทุกคนดีมากครับแถมเตียงนุ่มสบายนอนสบายหมอนมีหมอนคู่หมอนข้างพร้อม
แล้วเกิดจะอยากได้ไปใช้บ้างล่ะ
ถ้าเกิดดรอยากได้ไม่ยากครับเพียงแค่ติดต่อไปที่ทาง
อ่า
Sleep Happy ได้ทุกช่องทางเลยที่นอน Atlantis วี ทู ราคาพิเศษผ่อนได้สบายๆพร้อมของแถมมูลค่า สี่ สี่พันแปดร้อย บาท จัดส่งฟรี รับประกันอีก สิบ ปี พิเศษลุ้นรับ iPhone สิบสาม ในช่องทาง Shopee วันที่ สามสิบ นี้วันเดียวเท่านั้น มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นู่นนี่นั่น มีเยอะติดต่อได้เลยนะครับ ไม่ยาก และสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวแบบนั่งชิวๆแล้วก็แบบเดี๋ยวขอลงโปรแกรมโปรแกรมสำหรับแบบไว้ทำงานกันแล้วกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาแค่ไหนที่เราเวลาครับว่าลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับแฮ่
ไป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 พักผ่อนพักผ่อนไปไปไป
พี่ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้มึงอะไรเนี่ย
พร้อมแล้วทำงานมาทั้งวันแล้ววันนี้เออถึงเวลาพักแล้วไปทุกคนเอาปิดกล้องไปไปไปทำงาน